ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนนะคะ เข้าไปชมกันว่าในสวนดอกไม้มีอะไรกันบ้าง
ตรงนี้นะคะเป็นแผนที่จุดต่างๆภายในงานนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวที่มาชมงานเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อบัตรในราคา สองร้อย บาทสำหรับผู้ใหญ่นะคะ แล้วเด็กอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
เย้ทุกคนเราได้เข้ามาอยู่ที่ The Bloom Orchid Park เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นนั้น ทุกคนจะต้องซื้อ ticket ค่ะ คนละเท่าไหร่คะ
สองร้อย
ใช่แล้วคนละสองร้อยได้เข้าไปดูสวนดอกไม้เยอะแยะมากมาย ข้างหลังหลังนี้นะคะ ก็จะมีทั้งสวนกล้วยไม้ นานาชนิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะอันนี้นะคะเป็นบรรยากาศภายในนะคะ นั่นใครเนี่ย เอ๊ะนั่นใครนะหน้าตาคุ้นๆกำลังทำอะไรนะ
เอื้อมมือมากดตรงนี้หน่อยสิพ่อ
นี่ชื่ออะไรคะ ขอสัมภาษณ์นิดนึง
โบกดได้หน่อยที่เนี่ยแล้ว
สนุกไหมลูก
สนุก
น่ารักจังเลย
หมา โบกดได้หน่อยแล้วโบกดได้หน่อย
โอเค ทุกคนเราเดินเข้ามากันแล้วนะคะ ทางเข้าเนี่ยจะบอกว่าร่มรื่นสุด
ต้นไม้ใหญ่
ๆอากาศก็เย็นนะแม่เนาะ
ต้นไม้ใหญ่นะ
อืม
ร่มรื่นค่ะ
ตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายสี่โมงเย็นนะคะ ก็อากาศแล้วก็แดดเนี่ยก็กำลังจะตกแล้ว ก็เลยยังไม่ค่อยร้อนมากเนาะ พามิวมิวมาเดินเล่นด้วย
กำลังดี กำลังดีเลยตอนนี้กำลังดี
ที่นี่ดีอย่างหนึ่งนะแม่เนาะเขาให้เอาสุนัขเข้ามาได้นะคะก็
เออ เดินพาเดินเล่นได้สบายใจ
สามารถจูงเดินเล่นได้เลยในนี้
สุนัขก็ happy
แต่ส่วนที่เนี่ยจริงๆแล้วเขาเน้นที่ดอกกล้วยไม้นะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายสีมากๆเนี่ยค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน
ใช่
มีทั้งสีขาว สีเหลือง สีม่วง สีชมพู เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ ชอบอ่ะ
สีเหลืองสีม่วง
ไหนแม่สีม่วง
สีม่วง
โอเค เราตามไปดูสีม่วงกันค่ะ อ๋อดอกสีม่วง
ดอกเล็ก นี่ดอกเล็กดอกน้อย
น่ารักอ่ะเข้ากับชุดแม่เลยอ่ะ
อืม อืม
นะ
อืม
ดอกเล็กดอกน้อยน่ารักมาก
นี่ดอกเล็กดอกน้อย
แม่ทางนู้นมีซุ้มไปกัน
ไปไป ไปค่ะไป
เอาละค่ะ เราก็จะไปถึงไฮไลท์ของที่นี่แล้วนะคะอ้าวแม่ผิดทาง
ไปต่อไปต่อ
ต้องเดินอ้อมไปทางนู้น
อ้าวตันอีก เอ้ยมันไปยังไงเราก็งงนะ
เดี๋ยวแล้วเราไปทางไหนอ่ะ เราจะออกไปตรงนู้นยังไงอ่ะดูดิ
ต้องไปเริ่มนู่นใหม่เลยอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมคะตรงนู้นน่ะ
มันมีคลองกั้น มีคลองกั้น
เขามี
มันเป็นแบบ adventure มากเลย
ไม่ใช่ตรงนั้นเขามี มี prop ถ่ายรูปอ่ะ เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยอ่ะ แต่เราจะไปยังไงอ่ะ
แต่นี่ติดคลองบอ
แม่เรามาผิดทางเราหลงไหมอ่ะ
นี่ นี่ติดคลองนี่ติดคลอง เราต้องกลับไปวนแล้วก็ไปเข้าทางขวา
เดี๋ยวไปหาทางไปก่อนนะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่พวกเราเดินหลงกันนะคะ ตอนนี้เราได้บทสรุปกันแล้วนะคะ ก็คือว่าอย่างนี้เลย เมื่อเราเข้ามาถึงด้านหน้านะคะ แล้วก็เห็นป้ายนี้เลยค่ะ The Blossom ปุ๊บนะคะถ้าเราเลี้ยวขวาเข้าไปนะคะ
มีโซนซ้ายโซนขวา
ก็จะเป็นทางที่จะไปชมสวนกล้วยไม้ต่างๆนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะมาเพื่อถ่ายรูปนะคะ สวยๆเก๋ๆนะคะ เราจะต้องเดินเลี้ยวซ้ายกันเอง ตึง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  มาทางนี้นะคะ ตามมาเลยค่ะ อาเมียวเมียวเหนื่อยไหมลูก นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไป ตึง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  โอเคค่ะนี่เรามาไม่ผิดแล้ว
อือหืออะไรดอกไม้ที่นี่สวยมากเลย
สวยมาก
มีบล็อกด้วยบอ
เมื่อเราเดินเข้ามานะคะ ด้านแรกเลยนี่ ก็จะมีป้ายสวยๆสำหรับถ่ายรูปก่อนเลยค่ะก็คือมหัศจรรย์แดนมาลีค่ะ
เฮ้ยระวังเหยียบ เหยียบบล็อก
สวยไหมคะ แม่เข้าไปถ่ายรูปไหม ใช่ โอเค เดี๋ยวเราให้คุณแม่ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง มีถ่ายรูปด้วยไหมลูก เดินไม่หวั่นไม่ไหว เดินหลงแล้วหลงอีก เสียค่าบัตรสองร้อยเข้ามานะคะ คุ้มมากๆ สวยไหมคะ ถ้าใครมาราชบุรีนะคะ แนะนำเลยนะคะ ว่าจะต้องแวะที่นี่เลย โอเค เดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างรอ นี่นะคะ จะมีสวนดอกไม้แบบนี้ ดอกเล็กๆกระจุ่มกระจิ๋มน่ารักมากๆเลย เฮ้ยทุกคน เราเจอแกะด้วย นี่ตามมาเลยค่ะ นึกว่าจะมีแต่สวนดอกไม้ที่ไหนได้มีแกะด้วย เดี๋ยวเราไปให้อาหารแกะกัน นี่เห็นไหมคะข้างหลัง มีหมาด้วยอ่ะ
ซื้อให้เขากิน
หมา เขาเอาน้องหมามาใส่ตะกร้ามาด้วย
เดี๋ยวเราซื้อหญ้าให้แบะแบะกิน
โอ้แต่ละตัวนี่หิวมากๆเลย
โอ้
เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆค่ะ
ใช่ใช่
มาเลยเย้
ไป ซื้อเยอะ
อันนี้ไงแกะอยู่ใน เอ๊ะ น่ารัก น่ารัก อืม เหมือนน้องจะหิวอ่ะ น่ารักจังเลย อ้าว มีแกะอยู่ในตะกร้าตัวหนึ่งด้วย
แบะ เอ้ย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณของ กองฟางทั้งหมดเลยค่ะ นี่เลย สวยเนาะ ตามมาค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ค่ะ หลังจากที่เราเดินอยู่ในอุโมงค์ฟางเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะออกมาด้านนอกแล้ว เย้ นี่เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้สีๆสวยๆแบบนี้เลย ข้างหลังโบนี่นะคะ ก็จะเป็นซุ้มดอกไม้สีแดงนะคะ ซึ่งประดับไปด้วยดอกไม้จริงแล้วก็ดอกไม้ปลอมค่ะ ดูดิดูดิน่ารักเนาะ ถ้ามาซูมดูเล็กๆนะคะ อันนี้จะเป็นดอกที่เล็กๆเลยค่ะ น่ารัก เหมือนดอกย่อสีแดง เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อนะคะ ชอบอะที่เนี่ยมีที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยอะ แต่เสียดายไม่มีความพร้อมเลย ไม่ได้เอาชุดอะไรมาเลย น่ารักนะทุกคนดูดิ อ้ายตายแล้ว ซุ้มนี้สวยมากๆ ทุกคนดู โอ้ยสวยอ่ะ บอกแล้วว่าต้องเตรียมชุดเตรียม prop มาให้พร้อม นี่เลยค่ะ เข้ามาดูกันด้านหลัง เหมือนเจ้าหญิงเลยอ่ะ สวยมากๆเลย นี่ทุกคนดูดิ มีทั้งเทียน prop เยอะมากอ่ะ โห เสียดายน่าจะเตรียมชุดมา มาค่ะไปต่อ อืม ทุกคนดูนะ นี่เห็นไหม ด้านหลัง โอ้ยชอบ เลิศ
เอาละค่ะทุกคน หลังจากที่โบนะคะ พาทุกคนมาเดินเที่ยวเล่นที่สวนดอกไม้ The Bloom Orchid Park เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราคงต้องปิดท้ายคลิปกันที่นี่เลย บทสรุปของที่นี่นะคะ ก็แนะนำอย่างที่บอกไปว่าแนะนำเพื่อนๆนะ เอ่อ ถ้าอยากจะมาถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆที่นี่นะคะ อย่าลืมเตรียมชุดเตรียม prop มาให้พร้อมนะคะ แล้วก็ค่าเข้าเนี่ยอยู่ที่คนละ สองร้อย บาท เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งโซนกล้วยไม้ แล้วก็โซนที่สำหรับถ่ายรูปดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รับชม เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ